สวัสดีค่ะ พบกับเล่นเกม Podcast และนี่คือลึกลับเกมมิ่ง เรื่องราวในแง่มุมลึกลับ สยองขวัญ รวมไปถึงเรื่องราวแนวปริศนา ตลอดทั้งตัวเกมและตัวละครต่างๆ สำหรับตอนนี้นะคะ SummerHatoBito จะพาทุกคนมารู้จักกับเกมหนึ่งที่สยอง นั่นก็คือเกม Home Sweet Home ที่ได้รับขนานนามไปทั่วโลกเลยค่ะ ว่าผีไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก อะไรที่ทำให้เกม Home Sweet Home ประสบความสำเร็จ ความลับของผีหลอกเกมหลอนนี่คืออะไร มาติดตามได้ที่นี่ค่ะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของเกม Home Sweet Home นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันดีค่ะว่าบริษัทอย่าง Yggdrasil Group เนี่ยไม่ได้ก่อตั้งมาเพื่อสร้างเกมแต่อย่างใด เดิมทีนะคะ Yggdrasil Group เนี่ยเป็น Production House นะคะที่ทำงานเกี่ยวกับ VFX หรือ Visual Effect นะคะ รวมไปถึง CGI ค่ะ พูดง่ายๆว่าเป็นบริษัทนะคะที่เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบภาพผลิตภาพนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ character บนคอมพิวเตอร์โดยผ่านโปรแกรมซอฟต์แวร์ค่ะ แล้ว Yggdrasil Group เนี่ยมาทำเกมได้ยังไง เรื่องนี้คุณสรุตทับลอยนะคะ director ของเกม Home Sweet Home ได้ออกมาเล่าว่า มันเกิดจากความตั้งใจที่เขาอยากจะต่อยอดผลงานออกแบบของเขาค่ะ ให้มีความ น่าสนใจแล้วก็มีขอบเขตที่กว้างไกลมากขึ้นนะคะทำให้ได้บทสรุปมาว่าเขาจะทำเกมกันค่ะ และนั่นนะคะก็ทำให้เกมเกมนี้ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ เกม Home Sweet Home นะคะถือว่าเป็นเกมบุคคลที่ 1 ค่ะ ก็คือ First Person นะคะ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยจะรับบทบาทเป็นตัวละครที่ชื่อว่าติมค่ะ ชายหนุ่มที่เพิ่งแต่งงานกับหญิงสาวที่ชื่อว่าเจน และย้ายไปสร้างครอบครัวที่จังหวัดยโสธรค่ะ การเริ่มต้นครอบครัวใหม่นะคะ ควรจะเป็นอะไรที่สดใส แต่ทว่าสิ่งที่ล้อมรอบครอบครัวของเขาเนี่ยกลับไม่ใช่ความสุขค่ะ แต่เป็นแรงแค้น แรงพยาบาทที่ส่งตรงมาจากอีกโลกโลกหนึ่ง ซึ่งโลกแห่งความจริง และโลกแห่งวิญญาณนะคะ มาบรรจบกันอยู่ที่ห้องใต้ดินที่บ้านของติมและเจนค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ติมเนี่ยต้องไปตะลุยท่องโลกวิญญาณนะคะ ก็คือการที่เจนเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องสืบหาว่าภรรยาของเขาเนี่ยหายไปไหน จนกระทั่งนะคะติมได้ไปเจอกับสมุดบันทึกไดอารี่ของเจน และทำให้เขานะคะได้รู้ว่าเจนได้เจอกับสิ่งประหลาดมากมาย และทำให้เธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราอาจจะเถียงกันว่าผีประเทศไหนน่ากลัวที่สุด แม้คำตอบจะแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าการมีอยู่ของเกม Home Sweet Home เนี่ยทำให้เราได้รับรู้ค่ะว่าผีไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ นั่นก็เพราะว่าความสมจริงของตัวเกมค่ะ ทางผู้ผลิตเกมนะคะ ลงทุนลงแรงมากๆเรื่องความสมจริงค่ะ เดิมทีนะคะ เกมนี้จะไปอยู่บนมือถือแล้ว แต่ว่าภาพเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตามที่พวกเขาอยากจะเป็นค่ะ จึงทำให้ย้ายมาอยู่ในรูปแบบของ PC เพราะว่าเขาต้องการดึงประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์มาใช้ทำให้ภาพเนี่ยละเอียดและสมจริงมากยิ่งขึ้น เพื่อมอบอรรถรสให้กับผู้เล่นค่ะ ทีมงานนะคะใช้เวลามากกว่า 2 ปีนะคะ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานนี้ และมอบประสบการณ์ให้กับผู้เล่นได้รู้สึกว่าเหมือนเจอผีจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ผีจาก VideoGame ที่ออกมาแบร่แล้วก็หายไป ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คงไม่เป็นตำนานเกมผีอย่างแน่นอนค่ะ จากเรื่องเล่าที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพล็อตหนังผีไทย ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีราวกับว่าจะทำให้แค่คนไทยเล่นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น location แบบไทยๆ ดนตรีประกอบแบบไทยๆ รวมไปถึงตัวชูโรงอย่างผีนางรำที่คนไทยหลายๆ คนเนี่ยก็กลัว แต่ความสำเร็จของเกม Home Sweet Home นะคะ เขาคิดไว้เป็นอย่างดีแล้วค่ะ ว่าเขาจะพาผีไทยไปทัวร์ทั่วโลก และก็พิสูจน์ได้แล้วค่ะ ว่าเกมผีไทยมันเป็นเกมของคนทั่วโลก วิธีการสร้างผีของทีมงานนะคะ คือเขาเข้าใจถึงรสนิยมการโดนผีหลอกค่ะ ก็เลยนำความแบบว่าเนื้อเรื่องแบบไทย แล้วก็ต่างประเทศมาเข้ารวมกันค่ะ พูดง่ายๆว่าพยายามจะสอดแทรกเนื้อหานะคะ คล้ายๆกับภาพยนตร์สักเรื่องลงในไทม์ไลน์ในแต่ละด่าน โดยรูปแบบของเกมนะคะ คือการแก้ไขปริศนาเกมต่างๆ ในโลกของวิญญาณค่ะ คล้ายๆเกมยิงผีระดับตำนานอย่าง Resident Evil Clock Tower หรือ Silent Hill แต่ว่าตัวเกม Home Sweet Home จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เพราะว่าผีไทยในอินดี้ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดา เพราะว่าผีไทยมีแรงอาฆาตรวมไปถึงจะทำร้ายคุณแบบตั้งใจ ดังนั้นจะทำยังไงให้ผีไทยนะคะ สามารถสร้างความกดดันให้กับผู้เล่นในเกมนะคะ จะเน้นไปที่บรรยากาศค่ะ โดยการใช้ทั้งภาพและเสียงที่ทางผู้ผลิตออกแบบมาเป็นอย่างดี ในการกดดันผู้เล่นทีละนิดทีละนิดให้เกิดความกลัวและหลอนค่ะ เมื่อโดนกดดันจนถึงขีดสุด ทุกคนก็ต้องทราบกันดีค่ะ ว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ผีจะปรากฏตัวออกมา ทุกคนก็คงจะต้องลุ้นและเดาว่าผีจะออกมาทางไหนกันแน่ การเล่นกับจังหวะนรกแบบ jump scare และการสร้างบรรยากาศที่ดึงความรู้สึกและจิตใต้สำนึกของผู้เล่นให้ออกจากการเล่นเกม ไปสู่โลกแห่งความกลัว คือเหตุผลที่ทำให้ผู้สร้างเกมต้องแก้แล้วแก้อีก จนสามารถรวบรวมความหลอนได้อย่างเต็มรูปแบบ ต่อให้คุณไม่ใช่คนไทย แต่ถ้าเกมนี้ผ่านอยู่บนจอ PC หรือหูฟังของคุณแล้ว คุณอาจจะตกใจกลัวจนตกเก้าอี้เลยก็ได้ หาก Home Sweet Home นะคะ เป็นเพียงแค่ภาพยนตร์ ความหลอนที่กล่าวมาเนี่ยก็คงจะเพียงพอแล้ว แต่นี่คือ VideoGame ค่ะ มันก็จะต้องมีความสนุกและท้าทายเพื่อมัดใจเหล่าเกมเมอร์ เพราะพวกเขาต้องการจะมาเล่นเกม ไม่ใช่มาดูหนังผี ทีมผู้สร้างนะคะเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร A Day ค่ะ ว่านอกจากที่เขาเนี่ยจะใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับพวกฉาก ตัวผี รวมไปถึงวัตถุต่างๆ เกี่ยวกับตัวในเกมนะคะ เขายังใส่ใจกับความรู้สึกของผู้เล่น ดังนั้นพวกเขาจึงทดลองเล่นเกมนี้ด้วยตัวเองค่ะ เล่นหลายร้อยรอบมากๆ เพื่อหาจุดบอดของเกม และดึงมาแก้ไขเพื่อให้เกมนี้สนุกค่ะ นอกจากทีมงานจะทดลองเล่นเองแล้วนะคะ พวกเขายังได้ส่งต่อ demo ให้กับเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายได้ลองเล่นค่ะ และกระแสตอบรับก็ถล่มทลายเป็นอย่างมากค่ะ จนคอเกมทั้งหลายนะคะ บอกว่าเกมนี้ควรลงใน Steam ได้แล้ว และเมื่อเกม Home Sweet Home ถูกนำมาวางขายจริง กระแสตอบรับดีกว่า demo เป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากเหล่าเกมเมอร์ได้ทำการรีวิวเกมนี้บนช่องทางออนไลน์อย่างไม่หยุดหย่อนทำให้เป็นไวรัลความหลอนที่ส่งต่อกันมาเป็นทอดๆ เพราะว่า reaction ของเหล่าเกมเมอร์นั้นมันไม่สามารถหลอกกันได้ เพราะว่าเขานั้นถูกกดดันและท้าทายมากแค่ไหนในขณะที่เล่นเกม จนถึงขั้นตกเก้าอี้ หรือร้องเสียงหลงกันมาแล้วก็มี
เห็นหน้าชัดๆเลย แต่ถ้าเกิดดูอย่างนี้ ดูอย่างนี้ปุ๊บ จะเป็นแค่เงาโง่ๆทันที อ้าวหายไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยโอ้
หากพูดว่าความลับของความหลอนนี้คืออะไร ที่ทำให้เกม Home Sweet Home สามารถนำทัพผีไทยไประดับโลกได้ ก็คงไม่พ้นที่ทีมงานเข้าใจสิ่งที่ผู้เล่นต้องการ และขีดจำกัดของความกลัวของมนุษย์ เพราะทุกก้าวในเกม คุณไม่สามารถคาดเดาเลยว่าวิญญาณร้ายจะเข้ามาทำร้ายคุณตอนไหน รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาปริศนาลับในโลกของวิญญาณก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป และนี่คือความสุดยอดของเกม Home Sweet Home เกมผีไทยที่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลก จนตั้งแต่ปี 2017 มาถึงปัจจุบัน ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเล่นเกมด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบซัมเมอร์ก็ไปกดไลค์ซัมเมอร์ที่เพจ Facebook ได้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ